Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยวันที่ 24 กรกฎาคมมาฝากกันนะคะก่อนอื่นเรามาดูสถิติของวันที่ 23 กันก่อนนะคะทุกคนว่าปังไม่ปังยังไงนะคะถือว่าค่อนข้างปังมากเหมือนกันนะวันนี้นะคะ มาดูกันนะ ขอโทษค่ะพิเศษนะคะผลก็คือ89417นะทุกคน89417นะคะ89417ได้ไปเลยนะคะตรงนี้เน้นๆนะคะ เน้น17นะคะนี่ค่ะเด่นรูดวิ่งรูดได้หมดนะคะ70นะคะ ก็ผ่านนะคะผ่านทั้งรูดทั้งเจาะทั้งตัวเน้นเลยนะคะก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะนี่มาตำแหน่งนี้นะคะส่วนปกติของเรานะคะเป็น59244 59244นะคะเรามีตัวเจาะค่ะ เรามีตัวเจาะนะอาจจะไม่ได้เน้นแต่ว่าก็อยู่ในชุดเจาะก็ถือว่าปังมากนะคะ นี่นะคะผ่านนะคะ VIP 73174 73174เรามี17ตัวเน้นๆนะแต่ว่ามันก็แยกกันเนาะมันน่าจะเป็น137อะไรอย่างนี้เนาะทุกคนนะคะแต่ว่าตัววิ่งของเรานะคะ70ถือว่าเข้าไหม74เข้านะคะ มาดู3ตัวกันทุกคน3ตัวเนี่ยต้นบ้านให้173 178 8กับ3ก็ตัวเดียวกันเนาะก็ว่ากันไปนะคะทุกคนนะนะ เกือบเฉียดอีกแล้วนะคะเฉียดเฉียดจริงๆนะ ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าปังนะคะก็ถือว่าผ่าน2เจาะ2ที่นะคะเจาะตรงนี้กับตรงนี้นะคะก็ถือว่าปังมากแล้วนะคะวันที่24เราก็มารุ้นกันต่อไปนะคะยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราต้นบ้านนะคะ ตารางวันที่24ในห้องปังไหมในห้องก็ปังอยู่นะคะในห้องเนี่ยเราต้นบ้านจะให้รูดด้วยรูดเนี่ย 80% เลยนะคะก็คือ ถ้าใครจะลงทุนแบบไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยพอได้ค่าขนมนี่ตัวรูดนี่ถือว่าปังมากนะคะ 80% นี่ภายใน7วันนี่6วันก็ถือว่าปังมากนะคะ มันก็มีวันไม่เข้าก็มีนะคะแต่ว่า ถือว่าในระยะเวลา เราต้นบ้านวางเนี่ยถือว่า 80% นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะสำหรับตัวรูดนะคะ ตารางนะคะได้7เปลี่ยนสีนิดนึงทุกคน เอา ปากกาไปไหนอะไม่เปลี่ยนก็ได้765นะคะ765 765 109นะคะ765 109เรามาเจาะกันเลยนะคะก็จะได้ตัวเจาะ71มาอีกแล้วทุกคน70 79นะคะ61 60 69นะ51 50 59นะคะ51 50 59นะคะ สำหรับตัวกันและตัวเด่นเรามาดูกันนะคะตัวเด่นก็ตัวมันคิดว่าจะเอาตำแหน่งเดิมนะคะก็จะเป็นตำแหน่ง6และ9นะคะ เด่นวันพรุ่งนี้นะคะเด่นวันพรุ่งนี้6และ9เรามาดูชุด6กันค่ะก็จะได้61 60 69นะคะชุด9ก็จะมี79 69และ59นะคะ69 79และ59เรามาดู กันว่าตัวบ้านจะกันอะไรให้นะคะเดี๋ยว3ตัวเรามาดูกันนะคะสำหรับชุดกันเนี่ยเราต้นบ้านให้ก็คือ91 90แล้วก็76นะคะตัวกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ให้ต้นบ้านด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ก็เลขก็มีเข้าไม่หลุดนะทุกคนพิจารณาดูเลือกตัวที่ชอบนะคะต้นบ้านไม่สามารถทำเข้าได้ทุกวันนะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ659ทุกคน690นะคะ671 190นะคะ แล้วก็160มี5ชุดทุกคนนะคะยังไงก็ลองปรับใช้ดูนะคะเผื่อชอบตรงกันใจตรงกันก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะคะพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อไปนะวันที่24ของเราจะเป็นยังไงนะคะยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ